สวัสดีค่ะ ท่านผู้ติดตาม อภิญญาร้อยแปดและเรื่องราวเนียๆถ้าคุณไม่เพลียเสียก่อน วันนี้ดิฉันจะพาคุณมาพบกับฤาษีในยุคของดิฉันเองนะคะ คือจะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าแต่เดิมทีดิฉันอยากจะเล่าเรื่องที่ตัวเองเนี่ยเคยมีโอกาสพบครูนักบวชที่คล้ายกับเป็นพราหมณ์หรือฤาษีแบบฮินดูที่กัมพูชานะคะ ดิฉันพบในตอนปลายของทศวรรษที่ เก้าสิบ และไล่เลี่ยกันก่อนหน้านั้นดิฉันก็พบกับในราวปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นี่แหละและ หนึ่งเก้าเก้าหก ช่วงระยะเวลาหนึ่งของ หนึ่งเก้าเก้าแปด ด้วย กลางๆทศวรรษที่ เก้าสิบ เนี่ยดิฉันก็ได้พบบุคคลที่กล่าวว่าตัวเองเป็นภาค อืม ภาคอะไรดี เป็นคนทรงหรือว่าเป็นคนที่เกิดมาจากภาคหนึ่งของฤาษี อันนี้เป็นชาวเขมรจริงๆนะคะ เขามีนามว่าเกณนัน เวลาที่เราจะสังเกตว่าบุคคลเหล่านี้เป็นเรียกแบบนี้ได้ไหมคะ ว่าบุคคลเหล่านี้เป็นภาคหนึ่งหรืออวตารของฤาษีหรือกูรูสมัยเก่าหรือเปล่าเนี่ย เขาให้ดูที่ผมอะค่ะ เป็นเสาะ เสาะก็คือผมนะคะ เสาะรุนองกัน คือมีผมหยิกหยองมากอะค่ะ มีผมรุนองกันเนี่ยมันจะแบบแทบจะละเอียด แล้วก็เป็นเกลียวชนิดที่ที่ฉันอยากให้คำจำกัดความว่าแบบเนียนมานโอฬารริกทางสรีระทางร่างกาย ซึ่งเข้าใจว่าในอดีตพวกฤาษีโบราณเนี่ยก็น่าจะต้องมีผมอย่างเงี้ยนะคะ ไม่งั้นเขาจะไม่ได้สืบรอยต่อมา แต่ก็น่าแปลก คือตั้งแต่ยุคนั้นเป็นต้นมาที่เราได้พบอ่ะ เขาชื่อว่าเกณนัน คุณเกณนัน เกณเป็นนามสกุลแล้วก็นันเป็นชื่อ ตั้งแต่นั้นมาดิฉันก็ไม่พบอีกเลยค่ะ ว่าคนเขมรจะมีเสาะแบบเกณนัน เสาะรุนองกันแบบเกณนันอีกเลย ส่วนดิฉันได้พบเกณนันที่พนมเปญแล้วเนี่ย
ก่อนหน้านั้นไม่กี่ปี ดิฉันเคยพบคนที่มีผมลักษณะแบบนี้ แต่เพราะว่าเขาสูงวัยมากแล้วที่ปราสาทบันเตียชมา
พอรำลึกถึงคุณตาสรุนองกัน ทีนี้สมัยที่พบกับเกนันน่ะก็ไม่ได้คุยอะไรกับเขาเยอะอะค่ะ เพราะว่าตอนนั้นยังพูดภาษาเขมรไม่ค่อยได้ พอเราย้ายไปพนมเปญแล้วเราก็ได้พบกับแกอีกรอบหนึ่ง คือสมัยนั้นน่ะมันดีมากเลยว่าพนมเปญเนี่ยเวลาเราไปไหนมาไหนมันก็ไม่ไกลมาก
คือบางทีเขาก็ออกมาเดินเล่นนั่งเล่นอยู่ริมแม่น้ำสวนสาธารณะที่เรียกว่าจตุมุข คนก็มาล้อมมุงดูเรียกกันว่าโลกตาโลกตา ทั้งๆที่แกก็อายุไม่มากเท่าไหร่
ตาเพราะว่ามันเป็นการให้ความเคารพต่อบุคคลซึ่งมีบุคลิกลักษณะแบบเนี้ย
ทำให้เราก็เนาะรู้สึกแปลกใจมากที่เห็นคนที่มีผมพันกันแบบนั้นขึ้นไปบนอากาศ
นึกออกไหมคะ ถ้าจะให้พูดก็เหมือนกับคนในยุคโบราณ ถ้าใครเคยดูประติมากรรมลอยตัวหรือรูปปั้นหินเนี่ย บางยุคเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนมงกุฎขึ้นไป ก็คือเป็นลักษณะแบบพันกันตั้งกันขึ้นไปเลย ถ้าคุณดูจากภาพของเกณฑ์นั้นเนี่ย คุณก็จะเห็นแบบนั้นนะคะ คือผมจะพันตั้งกันขึ้นไปแล้วสูงมากเลยนะคะ ต้นกำเนิดของการที่มีผมอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เพราะเกณฑ์นั้นก็ได้อธิบายถึงเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของตนนะนะคะ คือในสมัยประเทศยังเป็นสังคมนิยมประมาณ ส องห้าสองเก้า ตอนนั้นเกนันมีอายุ สี่สิบเอ็ด ปี เขาเป็นเสมียนธนาคาร ก็ทำงานธนาคารไปเรื่อยๆ นอกจากจะเป็นเสมียนแล้วก็ยังประกอบมุกระบอหรือประกอบอาชีพค้าขายของชำ ตอนที่ดิฉันพบเขา เขาก็ค้าขายของชำทั่วไปโลกตาเกนัน ฤาษีเกนันก็มีครอบครัวแล้วก็มีลูกสาวถึงสี่คนนะนะ แต่ทีนี้พอในช่วงปีนั้นเองตอนที่เขาอายุ สี่สิบ มันเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายน เขาเนี่ยได้พบกับความฝันอันล้ำลึกและประหลาดอย่างมาก
ขณะเดียวกันมันก็มีเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นทางกายภาพของเขา และญาณสัมผัสภายใน
ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงฉับพลัน คือมันมีความสัมพันธ์ทั้งจินตภาพภายใน แล้วก็ต่อมาเกิดผลพวงทางกายภาพทางร่างกายของเขานั่นเอง เกนันก็เล่าว่าในความฝันเนี่ยเขาได้ฝันเห็นเทพเจ้าฮินดูสามองค์ ซึ่งปรากฏตัวขึ้นที่ภูเขาพนมเล็กๆแห่งหนึ่ง ตอนนั้นเองเกนันก็รับรู้ว่านี่คือเทพเจ้าแห่งพระพรหม พระวิษณุและพระศิวะนะคะทีนี้เรื่องก็มีอยู่ว่าพอเขาฝันประหลาดเรื่องนี้เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกถึงความมหัศจรรย์อย่าง โดยกล่าวว่าองค์เทพทั้งสามพระองค์เนี่ยกำลังจ้องมองมาที่ผม ขณะเดียวกันผมเองก็ไม่อาจละสายตาไปจากพระองค์เช่นกัน ตอนที่เราเจอกับเกณฑ์นันเนี่ยดิฉันไม่ได้คุยกับเขาถึงเรื่องเทพเจ้าอะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่าอย่างที่เล่าว่าตอนนั้นดิฉันยังรู้เขมรไม่ดี แล้วตอนที่รู้จักไม่มีล่าม แต่ว่าเวลาเขาพาไปไหนหรือเขาพยายามสื่อสารอะไรเราก็พอเข้าใจ เป็นการเข้าใจทั่วไป พอเราไปตั้งรกรากจริงๆเราก็ไม่ได้เจอเขาอีกเลย หรือว่าไม่ได้ตระเวนพยายามพบหาเขาอีกเล่าต่อนะคะ หลังจากที่เกณฑ์นันได้พบกับพระพรหมพระวิษณุและพระศิวะแล้วเนี่ย เขาก็บอกว่าในรุ่งสางของวันต่อมาเนี่ย เขาก็เกิดพบว่าในร่างกายของเขาเนี่ยมีปอยผมประหลาด งอกออกมาสามปอยตรงท้ายทอย อย่างที่เขาเองก็ไม่เคยสังเกตมาก่อน คือหลังจากพบพระเจ้าสามองค์ไปแล้วเนี่ย เทพศิวะ เทพวิษณุ แล้วก็เทพพรหมเนี่ยก็เกิดปอยผมออกมาสามปอยตรงท้ายทอยของตนนะ ไม่แต่เท่านั้นต่อมาเนี่ยเขาก็พบว่าผมที่งอกยาวออกมาทางศีรษะ มีลักษณะผิดแผกไปจากผมเดิมที่เขามีอยู่ กล่าวคือดกดำหยิกละเอียดราวกับเส้นไหมที่มากมายบนศีรษะ จนเขาต้องเซิร์ดหรือพันมันไว้ขึ้นไปในอากาศเอาล่ะ ถ้าหากว่าใครตามช่องของเราก็จะพบคำว่าเซิร์ช ซึ่งดิฉันพูดถึงหมายถึงเครื่องทรงอลังการที่ไปอยู่บนศีรษะเทียบได้กับมงกุฎของเหล่ากษัตริย์ เช่นเซิร์ชของกษัตริย์ชัยวรมันที่เจ็ดและพระชายาในตอนหนึ่งที่ดิฉันเคยนำเสนอไปแล้ว ต่อมาก็คือว่าเซิร์ชในที่นี้ของเกณฑ์นั้นที่อธิบายก็คือว่าเมื่อปล่อยผมเหล่านั้นมันงอกออกมาเนี่ยเขาก็เลยต้องเอาไปพันกันว่าแล้วก็หมุนขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อให้มันเหมือนพันขึ้นไปในอากาศเนื่องจากว่าผมที่ยาวออกมาทางศีรษะมันมีลักษณะที่มันเป็นดกดำราวกับเส้นไหม คือลักษณะของการพันเสื้อขึ้นไปในอากาศเนี่ยมันก็เท่ากับไม่ต่างจากเทวรูปบางองค์ในปราสาทบายอนหรือว่าปราสาทอื่นๆในสมัยเมืองพระนครหรือในราชอาณาจักรอื่นๆอันเก่าแก่ของเขมรก็มีลักษณะอย่างนั้นเช่นกันนะคะ บางคนก็บอกว่านี่คือทรงผมแบบเทพพญานาค
น่าแปลกว่าที่ปราสาทนครธมก็มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนาคเรื่องพญานาคอยู่แล้ว
ถ้าเกิดใครเคยไปเที่ยวนครธมยุคหนึ่งนะคะดิฉันเคยไปเอ่อมีคนที่พาไปเนี่ยแกไม่รู้เรื่องอื่นเรื่องใดแต่เรื่องเดียวที่แกเดินตรงมาหาเราก็แกก็จะบอกว่านี่มานี่มาที่นี่แล้วแกก็พาเราไปยืนอยู่จุดนั้นแล้วแกบอกว่ามองลงไปทางข้างล่างสิเราก็มองลงไปแกก็บอกว่าดำดิ่งลงไปเนี่ยคือจะเป็นทางออกของพญานาคคือดำดิ่งลงไปก็จะเป็นถ้ำอันลึกเล้นแล้วข้างใต้ถ้ำก็จะไปต่อเชื่อมกับถ้ำบาดาลของพญานาคนั่นเองก็เล่าให้ฟังมันมีวิธีเชื่อแบบเทพผู้สร้างเมืองก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้ก็ตามมาด้วยการที่ผมมันเริ่มจะก่อตัวเหมือนเทวรูปโบราณว่างั้นเถอะมันผมมันไปกลายเป็นเสื้อที่พันกันกลายเป็นเหมือนลักษณะทรงผมของเทวรูปโบราณหรือเทพพญานาคเนี่ยตามความเชื่อของชาวเขมรโบราณเกณฑ์นั้นเนี่ยจะต้องขลิบปลอยผมของตัวเองเนี่ยใส่ถ้วยเงินเล็กๆและไปวางหน้าแท่นบูชาพระเทวรูปฮินดูต่างๆทั้งสามเทวรูปโดยกล่าวว่าการทำเช่นนั้นอาจจะทำให้ผมเขาเนี่ยงอกยาวออกมาอย่างไม่หยุดยั้งแต่ว่าเกนันไม่ได้เล่าว่าเขาทำแบบนั้นหรือเปล่าไม่ว่าเขาจะทดลองหรือเปล่าก็ตามเนี่ยผมประหลาดบนศีรษะของเขาก็ยังงอกยาวออกมาตลอดโดยที่เขาไม่สามารถตัดแม้สักปอยเดียวทิ้งไปได้เว้นแต่ว่าเขาจะต้องสิ้นสุดหรือหมดลมหายใจอันนี้เป็นความเชื่อว่าถ้าเขาตัดผมอ่ะเขาจะป่วยโดยความรู้หรือไม่รู้ก็ตามคือนอกจากเรื่องผมแล้วเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องอื่นเข้ามาที่เขากล่าวว่าเป็นกลไกเข้ามาบงการเปลี่ยนแปลงจิตใจของเขามันเลยทำให้เขาเนี่ยหันไปถือศีลห้าและปฏิบัติสมาธิครั้งละนานๆเกนันกล่าวว่าเขารับรู้ถึงความรู้สึกบางอย่างที่เป็นลางสังหรณ์บางทีเรื่องทั้งหมดนี้อาจเกี่ยวข้องกับผมที่สะรนองกัน เสียงต้องขึ้นจมูกนิดๆการที่เขามีศีรษะเป็นลักษณะสะรนองกันเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเกิดมาเพื่อจะเป็นเทพเจ้าฮินดูองค์ใดองค์หนึ่งนั่นเองแต่เกนันบอกว่าเขามีถึงสามองค์นะคะที่มาจ้องมองดูเขาในคืนที่เขาเกิดนิมิตรูปหรือหลับฝันไปได้เห็นภาพดังกล่าวซึ่งเขาเองก็อธิบายไม่ได้ว่ามันคืออะไรเพราะว่ามันเป็นปรากฏการณ์เชิงนามธรรมในการที่อยู่ๆเขาก็นึกอยากจะถือศีลห้าอย่างเคร่งครัดรวมทั้งปฏิบัติกรรมฐานว่าอย่างนั้นคือเขากล่าวว่าบางทีปรากฏการณ์เชิงนามธรรมเนี่ยบางทีมันก็เหมือนกับคือภาวะที่ว่างเปล่าที่เขาไม่ทราบว่ามันคืออะไรโดยที่เขาเองก่อนหน้านี้ไม่เคยมีความเชื่อเกี่ยวกับไสยศาสตร์หรือเวทมนต์มาก่อนเลยรวมทั้งชีวิตหลังความฝันที่เกิดขึ้นอย่างประหลาดนั้นก็ส่งเสริมเกิดความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนเกนันเลยคิดว่านี่มันคือพลังงานอันลึกลับคือมันเกิดเหตุการณ์ก่อนรัฐประหารก่อนหน้านั้นหนึ่งสัปดาห์ขณะที่กำลังนั่งสมาธิอยู่เกนันก็เห็นพนมเปญลุกท่วมไปด้วยเปลวเพลิงขนาดใหญ่มันชัดเจนมากและนั่นก็คือว่าต่อมาในช่วงรัฐประหาร ห้าถึงเจ็ด กรกฎาคม หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เนี่ยก็เกิดการต่อสู้ของกองกำลังสองฝ่ายฮุนเซนรณฤทธิ์ที่กรุงพนมเปญแต่สำหรับเรื่องราวของเกนันน่ะตั้งแต่เหตุการณ์ที่เขาพิสูจน์อะไรบางอย่างครั้งนั้น เกนันก็เริ่มมั่นใจและเชื่อว่าเขามีพรอันพิเศษที่ได้มาจากเบื้องบน มันอาจจะทำให้เขาบรรลุถึงการทำนายโชคชะตาและรักษาโรคแก่เพื่อนมนุษย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขารอคอยและหวังจะเบิกเนตรของตนไปสู่หนทางนั้น น่าเสียดายนะคะที่เกนันไม่ทันจะใช้เทพกุศลดังกล่าวยาวนานอย่างที่เขาฝันต่อมาหลังจากที่ผมของเขามีความเหยียดยาวเทียบเท่ากับเทพเจ้าบางรูปในประติมากรรมเทพองค์ฮินดูพญานาคเป็นฤาษีว่างั้นเถอะตาเซาะรุนองกันฤาษีเกนัน
มันทำให้เราโยงไปถึง
ประติมากรรมลอยตัวรูปปั้นเทพฮินดูแต่มันมีอยู่จริงแล้วอย่างน้อยๆชาวเขมรบางคนก็มีผมแบบนั้นขึ้นมาจริงๆแต่ว่าการดำรงอยู่ของสถานะฤาษีเกณฑ์นั้นก็ช่างสั้นเหลือเกิน
เพราะหลังจากรัฐประหารไม่กี่ปีต่อมา แกก็จากชาวพนมเปญไปอย่างฉับพลัน และไม่มีใครจดจำแกได้อีกเลย เชื่อได้เลยว่าถ้าแกยังมีชีวิตอยู่ถึงวันนี้ ในยุคที่พนมเปญกัมพูชามีเรื่องความเชื่อของพิธีกรรมทางพราหมณ์อย่างมากมาย ฤาษีเกณฑ์นั้นแกคงได้เป็นหัวหน้าพราหมณ์ในพิธีการเหล่านั้น ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่เราได้ประสบพบผ่านพลังงานแปลกๆในผู้คนกัมพูชา ทีนี้ก็อยากจะเล่าเพิ่มเติมอีกว่า ไม่แต่เฉพาะฤาษีเกณฑ์นั้นที่พนมเปญเท่านั้น
แต่ดิฉันยังได้พบครูฮินดูอีกท่านหนึ่งอย่างบังเอิญก่อนจะจากกันไปนะคะดิฉันจะบอกว่าดิฉันยังไม่จบเรื่องการพบฤาษีที่เขมรดิฉันยังมีฤาษีอีกรูปหนึ่งนำไปสู่อนาคตการของดิฉันด้วย
แต่สำหรับวันนี้อภิญญาร้อยแปดคงต้องลาไปก่อน จำหมกสดับเรื่องทำไม อำเปเรไซตาไต แล้วกลับมาพบกับฤาษีคนต่อไปของเราได้อีกใน อี พี ต่อไป
สวัสดีลาไปก่อน